เห็นเจ้าหน้าที่เขาใส่แบบกงเต็กอะ ทำกงเต็กน่าจะเป็นกงเต็กคนจีนนะเนาะ นี่บรรยากาศดีๆค่ะ อยู่ที่วัดโพแมนนะคะ เออวัดโพแมนคุณาราม นี่ค่ะ รอบบริเวณวัดก็จะเป็นแบบสไตล์จีน สวยๆนะคะเพื่อนๆ งามๆนี่ออกแบบสวยงามฟ้าก็มืดครึ้มเลยกทมพระรามสาม เออสะพานพระรามสาม นี่แถวนี้สวยงามนี่นี่มีเก๋งจีนให้นั่งพักเล่น สวยๆตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ เริ่มลงเม็ดแล้วฝน <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ นี่ เหมือนกับว่าเป็นสร้างแบบว่านี่ขึ้นบันได สวยงามเนี่ยทำช็อตสวยเลยภาพแบบนี้ นะเนี่ยค่ะ นี่เราไม่กล้าเหยียบเลยอะ <laughs> ทางเดินสวยๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ แวะมาไหว้พระ ข้างในพอดีเมื่อกี้เขามีสวดมนต์อยู่ก็เลยออกมาข้างนอกเนาะ นี่ก็จะเป็น นะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะการไหว้พระ สวดมนต์ภาวนาให้มีจิตเนาะ เออสบายสบาย ก็หลักธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละเนาะแต่ว่าแล้วแต่ปางไหนที่คนนิยมเอาไป ปรับเป็นนู่นนี่นั่นนี่สวนป่า เป็นป่าไผ่เนาะแล้วก็อันนี้ ใบ ใบเตย เนาะงามๆจ้าเพื่อนๆบรรยากาศดีๆ นะคะ เข้ามาเยี่ยมชม วัดค่ะวัดเป็นวัดสไตล์จีนเนาะ วัดสไตล์คนจีนสวยๆแต่ข้างในก็ยังเป็นพระพุทธรูปเนาะดูท้องฟ้าดิมืดตื้อเลย ฟ้ามืดตื้อๆเลยค่ะ บรรยากาศสวยๆต้นโพต้นไทร ต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เลิฟๆนะจ๊ะ <laughs> สวยงามค่ะ เออพาหลานมาเรียนพิเศษตรง เดอะอัพเดอะอัพพระรามสาม แล้วก็เลยมีเวลามาเดินสักหน่อยหนึ่งนะมาถ่ายกับรูปเก๋งจีนแล้วก็ วัดสไตล์จีนสวยๆนู่นให้เขาโฟกัสให้เขาโฟกัสให้กล้องเขาโฟกัสถ้าเราไปอยู่หน้าจอเดี๋ยว กล้องก็จะไปโฟกัสที่เราอย่างเดียวขอบคุณนะคะ love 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 ทุกกำลังใจ เสียดายที่ข้างในเขามีเสียงสวดมนต์ค่ะเมื่อกี้เขาสวดมนต์คล้ายๆจะมีงาน งานเป็นงานเอ่อน่าจะเป็นงานศพนะเพราะว่าเห็นทำพิธีคล้ายๆกงเต็ก มีเคาะเก้งเก้งเก้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สมัยย่าเด็กๆเคยฟัง สมัยย่าเด็กๆงานนะ งานศพเหล่ากงเหล่าม่า นะก็เคยได้ร่วมอยู่บ้างก็ได้เห็นอยู่เนาะสาธุสาธุ ไหว้พระเพื่อความ สบายใจเนาะแล้วก็เอาภาพสวยๆมาให้ทุกคนชมจ้าเนี่ยสไตล์จีน อยู่ข้างนอกก็สวยดีนะคะ เมื่อกี้เข้าไปข้างในแล้วก็มีเสียงสวดมนต์ สวดเป็นแบบสไตล์คนจีนแบบทำกงเต็กอ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเสียงเกิดจะมีลิขสิทธิ์ขึ้นมาเนาะ นี่จะมี จะมีอุโบสถเนี่ยอุโบสถแบบแบบสไตล์จีนแต่ข้างในก็เป็นพระพุทธรูปนะคะส่วนด้านหน้านี่ทำแบบ ทำแบบศาลเจ้าคือมี มีเออ เขาเรียกว่าเทวดาเนาะเออไต่ฮงกงหรือมีอะไรนะหลายหลายองค์อะอยู่ข้างใน นะคะแล้วก็มีให้แลกเหรียญ ใส่ใส่ใส่บาตรทำบุญว่างั้นเถอะนะแล้วก็ทำบุญข้าวสารช่วยเหลือ โน่นนี่นั่นไปนะคะ ย่าเคย เคยได้ยินอยู่เนาะเขาบอกว่าเออ ถ้าแบบมาสไตล์พระจีนเนี่ยเขาก็จะสวดแบบคนจีนเนาะไม่ได้ ไม่ได้นะโมตัสสะแบบบ้านเราสวยเนาะเพราะว่าท้องฟ้าวันนี้มืดครึ้มเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อืมเข้าไปข้างในจะเจอเสียงสวดมนต์ก็เลยไม่ได้คุย <laughs> เลยต้องเอามาเดินอยู่ข้างนอกค่ะด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าสวยๆมีสิงโตสองตัวใหญ่ๆนะอันนี้ด้านหน้าสวยๆนี่เราพอจะไปทำบุญได้อยู่ตรงนี้แต่ถ้าเข้าไปยากอาจต้องปิดเสียงอีก <laughs> แต่ตรงนี้โอเคคุยได้คุยได้ขอบคุณนะคะ เปิดค่าการมองเห็น <laughs> แล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะย่ามีรายได้นิดๆหน่อยๆจากพี่ยูก็เอามาทำบุญค่ะนี่ดอกไม้สวยๆด้วย ต้นไม้ต้นใหญ่ขอบคุณนะจ๊ะทุกกำลังใจ เนาะเดี๋ยวจะเดินไปดูอีกรอบว่าเขาสวดนานไหม ไปดูสิงโตกันถ่ายรูปกับสิงโตดูท้องฟ้ามืดครึ้มเนี่ย ครึ้มเลย นี่จ้านี่หน้าวัด นี่ด้านหน้าด้านหน้าออกไปจะต้องเข้าซอยทะลุด้านนู้นด้านนี้ได้สองทาง เส้นแถวพระรามสามค่ะอืมพอเห็นสไตล์จีนแล้วก็ถึงเหล่ากงเหล่าเนาะ นี่นี่นี่ถ่ายรูปกับสิงโตซะหน่อย สิงโต สิงโตตัวใหญ่ๆว้าวสวยงามนะคะท่านทั้งหลายจ๋าเลิฟๆนะคะ